นี่เขาบอกว่าแมว ที่นี่จะอยู่ในภาพวาดทุกตัว เดี๋ยวไปดูกัน เจอแล้วแมวหนึ่งตัว อ้วนเชียว เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
พาลูกหมีพ่อเที่ยว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
โอ้แม่แม่เหรอ โอ้ยเนี่ย
เราอยู่เพชรบุรี เราอยู่ ชุมชน ริมแม่น้ำเพชรบุรี นี่ เราจอดตรงนี้ หน้าร้าน ขนมเปี๊ยะเลย ไม่รู้พ่อเอสจะทานเปล่า
อุ้ยใหญ่จังนู่นน่ะ
โอ้เขาอยู่มากว่า120 ปีแล้วอ่ะ
ไหนอ่ะ
อ้าว รับเฉพาะเงินสดนะคะ อู้ขนมเปี๊ยะใหญ่มาก
รับแต่เงินสดรับแต่เงินสดเท่านั้น
เดี๋ยวชวนพ่อเอสทานดีกว่า
นี่หมูกรอบก็มาแล้วเมื่อกี้อะ
เอส
ใหญ่มาก
อะไรอ่ะ
ขนมเปี๊ยะ
โก
เดี๋ยวมาซื้อดีกว่าไปเดี๋ยวเราเดินไปดูตลาดกัน แน่ชุมชนตลาดริมน้ำ เรามาวันสงกรานต์ เราจะมาหาข้าวแช่ เดี๋ยวดูดีว่าข้าวแช่ยังอยู่ไหม วันนี้ไม่รู้เปิดเปล่า นี่ ถ้าพี่ปายจะถ่ายรูปอ่ะพี่ปายไปทางนี้
ไปทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็มีเรื่อยๆ
อ่ะ แต่ถ้าจะไปตลาดไปทางโน้น ไป
สัตว์ เรียกคิดตังค์
แล้วก็ ตอนนี้อยู่ที่ร้านเจนิก๋วยเตี๋ยวริมน้ำ ของซี่เป็นเกี๊ยมอีใช่ไหม
ว้า
ของพี่ไปก็เกี๊ยมอี
แม่
ของเอสเป็นบะหมี่แห้ง ของแม่เป็นเกาเหลา ไป กินกัน
ไม่ไปไหนต่อ
ร้านข้าวแช่
อืม
เคยกินป่ะ เป็น ของโบราณ ไม่กินดีๆอ่ะ
ตอนนี้กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปตามหาข้าวแช่ต่อ
อ๋อบอกคันมากเลย
<laughs>
ก็ในห้องนอนเนาะ
มีแม่น้ำเพชรบุรี ไปเข้าไปดูในตลาดกัน
แม่อยากเล่นน้ำปะ
อยากเล่นน้ำไหม อันนี้น้ำแม่น้ำนะ เราจะออก เดี๋ยวเราจะไปออกมหาสมุทรนะ
ใช่ไงก็หนู
นี่ มีภาพสวยๆด้วย
แมวตัวนี้แหละคือตัวนั้น
แมวเขาบอกว่าเป็นแมวที่อยู่ที่นี่จริงๆ เพราะว่าตามแมวที่อยู่ที่นี่ นี่ไงเดินอยู่นู่น
เอา ไปลองว่า
นี่
เราสองชุดนะ
สองชุด
สองชุดทานนี่ครับ กินได้เลยไหม
กินได้เลยค่ะ ตอนนี้อยู่ร้าน ข้าวแช่ แม่ออนในตลาดเก่าเนอะ นี่ อันนี้เขาเรียกอะไรบ้างอ่ะ ต้องกินยังไงอ่ะ
กะปิ
อันนี้กะปิ แล้วอันเนี้ย
ไอโปหวาน
ไอโป๊หวาน กินอะไรก่อนอ่ะ
แล้วแต่จะกิน
อ้าวเหรอ จริงปะเนี่ย มันต้องมีวิธีกินดิ อยากลองน้ำอ่ะ
ข้าวคำกับคำ
ข้าวคำกับคำ วันนี้คนเยอะหน่อยนะ วันสงกรานต์ กินยังไงก็ได้เหรอ อยากลองข้าวอ่ะ
อืม
ข้าวหอมแต่เย็น
อืม
อืม มีหน้าเขาถึงให้กินตอนหน้าร้อน
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวเอากลับบ้าน
<laughs> จริงๆเราเคยมากินแล้วแหละ
อืม
แต่ตอนนั้นไม่ได้ซื้อกลับบ้าน
เอาไปห้าชุดเนาะ ได้ไหม
อร่อยอ่ะ ซื้อฝากแม่ได้ไหมอ่ะ
เออห้าชุดนะ
อันนี้คืออะไรนะ
ไม่รู้ ยังไม่ได้ดู
ปลา
อืมอืมอืม
มั่นใจเลยว่าปลา
ใช่คล้ายๆปั้นไม่ใช่แบบปั้นสิบอ่ะ
ชอบอ่ะ
อืม อืม
ไม่น่าคนเยอะ
อืม
อ๋อเปีย15มีข้าวแช่เยอะ
ยายจะไปเล่นที่ไหน หน้าบ้านหรือใน
ไปเล่นที่ไหนก็ได้ขายข้าวแช่ก็เดี๋ยวพาไปเล่น <laughs> ทำงานกันก่อนมีแต่คนอยากไปกันทั้งนั้นเลยลูกหลานบ้านเนี้ย หนูเป็นหน้าที่อยู่ในครัวหนูออกมา
ไม่แต่ปีนี้คนเล่นกันเยอะเมื่อกี้เห็นตรงคลองประปา
เนี่ยหนูก็หลบมาเมื่อกี้หลบมาสาดไม่ได้แล้วก็แช่เปียก หน้าหยิบเสื้อใหญ่นะให้แม่หนูเอาไว้หน้ารถนะลูก
ไปเดินถ่ายภาพข้างในกัน
เอามันกลับบ้านได้ปะ
ไม่ได้ เยอะแล้ว ไปเดินดูภาพกัน เจอแล้ว นี่ไง
นั่น
ที่ภาพเลย
แล้วแมวนำมาได้ไง
ภาพนี้ กับแมวตัวนี้ ใช้เหมือนกัน ใช่ ก็เขาบอก อ่านในหนังสือมา เขาบอกว่าแมวทุกตัวที่เนี่ยมีชีวิต จะเจอมันตามทางท้องถนนเขาถึงได้วาด
ไม่ใช่วิญญาณแมวใช่ไหม
ไม่ใช่ ก็เขาบอกอะ
แมวดำอยู่ไหน
แต่มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งอะที่ตายไปแล้ว แต่ไม่รู้ตัวไหน
อ๋อไอ้เงินไอ้สีเงินเมื่อกี้ไง
นี่ไง เราค่ะ หาได้หนึ่งตัวแล้ว เหลือตัวดำ
ตัวเงินหนูเจอแล้ว
ตัวเงินตัวแล้ว
นี่
ไปกันต่อ
ไอ้สีเงินเมื่อกี้ไง
มันงงนะเนี่ย ยืนล้อมมัน ยืนถือกล้อง แต่ซี่บอกว่าแม่ไม่ได้กดอัด
มันร้อน
ร้อนสิ เดือนเมษา
เดือนก็ร้อนนะ
มันก็ร้อนทุกเดือนแหละใช่
ไม่ใช่แค่ทุกเดือนทุกวัน
อ๋อ เนี่ยภาพเขามีแค่นี้
โอ้
แล้วก็สุดที่นี่ไง สิ้นสุดที่ตรงนี้
หรือเปล่า
ใช่ สุดที่ตรงนี้ นี่ไง ภาพวาดมีแค่นี้ อ๋อ ไปแล้ววันนี้ ไม่มีอะไรมาก มากินเกี๊ยมอี และข้าวแช่แม่ออน และเดินดูภาพวาด บ๊ายบาย